คุณกำภูรู้จัก
ครับ
ดำดงไหม
ดำดงอ๋อที่เขากำลังมีกระแสฮอตอยู่ในวงการลิเก
ที่เขาแต่งหน้าที่แต่งหน้าแล้ว
คณะของพี่สอนราม
พี่เหรอ
คณะพี่สอนราม
<laughs> พี่คุณเหรอ
รุ่นพี่สิ
สอนรามน้ำเพชรอ่ะ
ที่แกเล่นลิเกอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละดำดงเนี่ยเขาเป็นตัวตลกหญิงที่แต่งหน้าแบบคิ้วแปลกๆคล้ายๆ
แล้วหน้ากากของเขาอ่ะหน้าของเขา
แล้วผมก็จะฟูๆ
ใช่แล้วหน้าของเขาเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์
เอามาเป็นหน้ากากในเขาเรียกว่าในเอฟเฟกต์เป็นหน้ากากเอฟเฟกต์ด้วยนะ
หน้ากากเอฟเฟกต์
เอ้า
เหมือนคนเอาไปเอาหน้าไป
ไม่เคยเล่น
cover
เอาหน้าไม่เขาเอาหน้าเราไปใส่เอฟเฟกต์หน้ากากเขาที่เขาแต่งอ่ะ
หน้าไปใส่เอฟเฟกต์
เอาอย่างนี้คุณไม่เข้าใจ
คือยังไงวะเอาหน้าไปใส่เอฟเฟกต์
ถ้าคุณไม่เคยเล่นไม่เป็นไรคุณไปแต่งจริงๆเหมือนสาวคนนี้ก็ได้ เขาแต่งจริงเลยค่ะไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์หน้าเลยนะคะ
อย่างนี้แหละ
<laughs>
เขาอ๋อแต่นี่ไม่ใช่ดำดงหรอกแต่แต่งแบบนี้
แต่งอย่างนี้เลย อันนี้ก็ค่อนข้างจะคล้ายแต่หัวยังไม่ฟูพอนะคะ
นี่ก็แสดงว่ากระแสดำดงเขาฮิตนะ
ใช้ได้คือดังอะ่ะ
มีคนตามอ่ะ
แกเอาไปแต่งแล้วก็ไม่ได้เอาไปแต่งเล่นๆนะคะ
ขายกล้วย
แกขายกล้วยไข่ด้วยจ้า
อันน่ะ
คุณพัชราการินมนทานะคะเป็นแม่ค้าขายกล้วยไข่อยู่ริมถนนพหลโยธินขาล่องกำแพงเพชร
แล้วใส่ชุดแบบลิเกเลยทีเดียว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกมีกล้วยไข่สุกด้วยอะตอนเราไปมันยังไม่ค่อยมีเลยอะ
โอ้ยตอนนี้สุกแล้วเนาะ อุ้ย
กล้วยมาแล้วจ้า
อยากกินกล้วยไข่เลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวฟังแกขายหน่อยเนาะฟังแกพูดหน่อยเนาะ
อร่อยหวานหวานจ้ะ ต้องของกำแพงที่เดียวนะคะกล้วยไข่หวานหวานจ้ากล้วยไข่กำแพงเพชรจ้าหวานหอมอร่อยอร่อยหวานหวานจ้า ต้องของกำแพงที่
เนี่ยเวลาขายก็ขายอย่างเงี้ยมันไม่รู้มีใครจอดหรือเปล่านะ ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องแต่งแบบนี้แกบอกว่าโอ้โหช่วงเดือนนี้ลูกค้าค่อนข้างซบเซามากนะคะ
อ๋อ
ปกติเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องมีคนแวะไปซื้อของฝากแล้วแกก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีโอ้ถุงเท้าแกก็คนละสีด้วยนั่นน่ะก็เลยสร้างกระแสซะหน่อยไปฟังดูค่ะ
ก็ตอนนี้จะเป็นเหมือนกับว่าฮิตตามกระแสกันนะเนาะก็อยากจะให้เป็นที่จุดเชิญชวนว่าอยากให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาก็อยากจะให้แวะมาตรงนี้เพราะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะก็อยากจะให้แม่ค้าแถวๆเนี้ยอยากจะให้แบบมีรายได้กันเพื่ออยู่ได้อะค่ะเอาให้อยู่ได้เนาะก็ขอฝากแล้วกันจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเป็นตลาดที่ขายกล้วยที่ยาว ยาวค่ะกิโลกว่าๆเนาะมีแม่ค้าพ่อค้าก็ประมาณร่วม100 ล้านนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ
ก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกล้วยไข่นะคะมีอะไรอีกกระยาศาสตร์ใช่ไหมคะใครผ่านไปผ่านมาเนาะมีมันทอดมีเผือกทอด
ครับ กล้วย
มีเผือกทอดเข้าถุงใหญ่ๆเห็นไหมคะกล้วยทอดกล้วยนี่มีหลายแบบมากนะคะมีเบรกแตกเบรกเอาอยู่เบรกแตกเบรกไม่อยู่มีหมดเลยนะคะอร่อยด้วยแล้วกล้วยไข่ดูสิ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะนอกฤดูนิดนึง
หอม ผมเนี่ยเป็นคนชอบกินกล้วยไข่มากนะคุณรัชนี
ใครนะ
ผมเนี่ย
ทำไมใครถามนะ
ไม่ถามก็เล่าให้ฟัง ว่าเราชอบกินกล้วยไข่มาก ไม่ถามก็ช่าง ไม่อยากรู้ก็ตามใจ ผมเล่าให้คนทางบ้านเขาฟัง
มันโบ๊ะบะดีนะ
เล่าให้คนทางบ้านเขาฟัง
เขินนะเขินเอาเขิน
นะ นั้น
โอ้ยเขิน
น้องดำด่าง
ดำดง
ดำดงนะชื่อเขาแต่ดำด่างอะคุณ
โอ้ย ไม่ด่างได้ไงพี่แดดแบบโอ้โหดูสิฝั่งเนี้ยคุณผู้ชมดูนะคะขออภัยนะคะดูค่ะ
โอ้ยให้ดูไหลด้วย
ไม่ใช่แดดเมืองไทยนะคะ
ครับ
นี่ดูสิ
โอ
โอ้
ยคุณรัชน้ีคุณน่ะมันดำตั้งแต่ไม่มีแดดแล้วคุณอย่ามาโทษแดดเลย
โทษนิดนึง
เนี่ยเอ๊ะทำไมที่ห่อไว้มันถึงได้ดำ
ห่อไว้ไม่ดำสิ
ไหน
เอาห่อไว้ไม่ดำนี่ไงไอ้ที่ห่อนี่คือขาว
อ๋อเหรอ อ๋อไอ้ที่ไม่ห่อดำ
อันนี้คือขาวดูไม่ออกใช่ไหมว่ามันขาว
เหรอ <laughs>
นี่คือขาวนี่คือดำโอ้
ผิวตรงไหนที่ มันดำมา
เบื่อจังเลยเกิดมาสวยแล้วมีคนมาร้องลิเกจีบเนี่ย
ให้น้องถนอมมันหน่อย ให้น้องเอาแป้งคอยรูป อะไรครับผู้กำกับเวที
ต่อดิ อะไรอ่ะแล้วหยุดไป
ผู้กำกับบอก